ใครอยากผมดกดำ เงางาม นุ่มสลวย มีน้ำหนัก น่าสัมผัส ลดผมร่วง ลดรังแค กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม ลดการเกิดผมหงอกได้ดี หมดปัญหาผมหงอกก่อนวัยอีกด้วย ให้ใช้สมุนไพร 4 อย่างนี้ค่ะ คือ ใบหมี่ อัญชัน มะกรูด และใบสาบเสือ เพียงหมักพอกทิ้งไว้ 10-20 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ภายใน 1 เดือน จะเห็นผลชัดเจน เส้นผมเราจะดกดำ นุ่มสลวยเงางามดีขึ้นมากๆ ผมหงอกจะลดลงอย่างชัดเจนเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมทำสมุนไพรหมักผมมีดังนี้ค่ะ 1. ใบหมี่สด 10 ใบ ใช้ใบแห้งก็ได้นะคะ 2. ดอกอัญชันสด 10-20 ดอก จะใช้ดอกแห้งก็ได้เช่นกันค่ะ 3. ใบสาบเสือสด 5-6 ใบ 4. มะกรูด 2 ลูก หั่นผ่าครึ่งเอาเม็ดออกไว้เลยนะคะ และ 5. น้ำสะอาด 1 ลิตรค่ะ วิธีทำ ต้มน้ำสะอาด 1 ลิตรให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วให้ใส่มะกรูดลงไป แล้วต้มต่อสักพักค่ะ มะกรูดมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนคล้ายกรดซีตริก จึงช่วยขจัดสิ่งสกปรกและความมันส่วนเกิน ทำความสะอาดหนังศีรษะและเส้นผมได้อย่างล้ำลึก ลดรังแค ลดผมร่วง บำรุงรากผมให้แข็งแรง ผมจึงนุ่มสลวยเงางาม และมีกลิ่นหอมค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว ให้ใส่ใบหมี่ลงไป แล้วต้มต่ออีกสักพักค่ะ อันที่จริงใบหมี่สดเราจะนำมาขยี้กับน้ำจนเกิดเมือกก่อน แล้วค่อยนำไปต้มก็ได้นะคะ แต่แอดมินไม่มีเวลา ก็เลยใช้ใบสดๆ ลงต้ม แล้วตักออกมันสะดวกกว่าเท่านั้นเองค่ะ ใบหมี่มีสารสำคัญ เช่น แทนนิน และฟลาโวนอยด์ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปยังรากผม จึงทำให้รากผมแข็งแรง ลดรังแค ผมไม่ร่วง ผมดกดำเงางามขึ้น มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอไม่ให้ผมหงอกเร็ว หรือผมหงอกก่อนวัยนั่นเองค่ะ เมื่อต้มจนใบหมี่เริ่มเหี่ยวลงแบบนี้ ให้ใส่ดอกอัญชันลงไปได้เลย ตามด้วยใส่ใบสาบเสือลงไปด้วยเลยนะคะ จากนั้นก็ต้มต่ออีกสักพักค่ะ ดอกอัญชันมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังรากผม ส่งผลให้รากผมแข็งแรง และกระตุ้นการงอกของเส้นผมใหม่ได้ดี สีม่วงเข้มของดอกอัญชัน ยังมีฤทธิ์ช่วยบำรุงเม็ดสีในเส้นผม เมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง ผมจะดูดกดำขึ้นตามธรรมชาติ โดยเฉพาะคนที่ผมหงอกยังไม่มากนะคะ เมื่อสีดอกอัญชันเริ่มซีดลง และน้ำเปลี่ยนเป็นสีม่วงแบบนี้ ให้ปิดไฟแล้วพักเขาให้เย็นตัวลง เมื่อเขาเย็นตัวลงแล้ว เราจะตักเอาสมุนไพรออกค่ะ เราจะกรองเอาแต่น้ำใส่ไว้ในขวดสเปรย์สะอาด เพื่อนำไปใช้หมักผมต่อไปนะคะ สรรพคุณของใบสาบเสือยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และงานวิจัยมารองรับ เหมือนใบหมี่ มะกรูด และอัญชัน ที่เป็นที่ยอมรับทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ใบสาบเสือเป็นเพียงแต่ภูมิปัญญาชาวบ้านที่บอกต่อกันมา หากเพื่อนๆไม่มั่นใจในการใช้ ให้ทดสอบอาการแพ้ที่บริเวณผิวใต้ท้องแขนก่อน ถ้ามีอาการระคายเคืองก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ ใบสาบเสือจะช่วยลดการอักเสบของหนังศีรษะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมร่วง ช่วยลดรังแค ช่วยทำให้รากผมแข็งแรง จึงทำให้เกิดการงอกของผมใหม่ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วจะได้สูตรหมักผมสมุนไพรใบหมี่ มะกรูด อัญชัน และใบสาบเสือ หน้าตาแบบนี้ค่ะ สมุนไพร4อย่างนี้ เมื่อใช้ด้วยกันจะมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม ลดรังแค ลดผมร่วง ทำให้ผมดกดำ เงางาม นุ่มสลวย มีน้ำหนัก น่าสัมผัส ลดการเกิดผมหงอกได้ดี หมดปัญหาผมหงอกก่อนวัยไปเลยค่ะ ทีนี้มาดูวิธีการใช้กันค่ะ วิธีแรก ถ้าใครไม่มีอาการแพ้ง่าย ให้ใช้หลังจากที่เราสระผมด้วยแชมพูแล้ว จากนั้นก็ชโลมน้ำสมุนไพรที่เราทำเตรียมไว้ ให้ทั่วศีรษะ นวดเบาๆ 3-5 นาที พอกทิ้งไว้ 10-20 นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยค่ะ การใช้วิธีที่ 2 สำหรับคนที่แพ้ง่าย แนะนำให้หมักทิ้งไว้ก่อนสระผม 10-20 นาที แล้วค่อยไปสระผมออกนะคะ แต่วิธีแรกจะได้ผลเร็ว และเห็นผลชัดเจนกว่าเยอะเลยค่ะ ความถี่ในการใช้ควรใช้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อให้เห็นผลที่ชัดเจนภายใน 1-2 เดือน น้ำสมุนไพรที่เหลือเราก็สามารถเก็บไว้ใช้ในตู้เย็นได้ 5-7 วันนะคะ แอดมินมีเคล็ดลับเสริมให้ด้วยค่ะ ถ้าผมแห้งหรือแตกปลาย สามารถเติมน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในน้ำสมุนไพรก่อนที่จะใช้หมักได้เลยนะคะ และหากมีผมหงอกเยอะมาก ก็อาจเพิ่มน้ำมันงา ช่วยบำรุงสีผมตามธรรมชาติเข้าไปด้วย จะช่วยให้ได้ผลดีขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ